บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณะกุได สวัสดีทุกท่านนะครับ เอฟ ซี มาเราหาจับปู เอฟ ซี เนาะ จับปูปูปู แต่เอา ไอช่อนยักษ์ เอฟ ซี นะโอ้โห ไอช่อนเบิ่ม เอฟ ซี เฮียเฮีย เอาโลกว่าโลกว่า โลกว่าโลกว่า อ่ะโลกว่า ไอช่อนมันโลกว่าตาแดงจะเคืองเลย อ้าวแต่แล้วกันนี่ มาดูเบา จะปูเจอประคอนี่สิเอาประคอกัน มีใส่เฮ้ยเบื่อนี่ หอยเฮา งานนี้เห็นแต่ตะกร้าผ้านะครับผมเฮ็ดซุ่ม ซุปปลาครับสีแดงหรือแดงก็มาเบิ่งกันนะครับผม เอฟ ซี เดี๋ยวเนาะอุ้ย อู้ จับเลย บาดได้ครั้ง อ่ะเอฟเลย เอฟเลยจ้าอืม เอฟเลยจ้า เอฟเลยจ้า อืมอืม อืม อืม โลประมาณโล ไม่น่าเชื่อเลยไปจะ ขึ้นมาอยู่ในไหนาเอฟซีนะ ตัวหนึ่งหายแล้ว สองตัวเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ย อืม อ่ะโอเคครับ จับหนึ่งตัว อืม อ่ะจับปูต่อ อ่ากลับมาหาจับปูนะครับผมเจอปลาช่อนยักษ์นะครับ อ่าเด็กช่อนมาตัวหนึ่งนะครับผม หาจับปูต่อนะครับปูมามกนะครับผมนะขอบคุณการรับชมนะครับผม หาอยู่หากินนะครับ รอครับรอสวัสดีครับ